รถเชื้อเพลิงก็เพิ่งมาถึงครับกับ อาจารย์ปลั๊กสายโหดครับวันนี้เป็น เด็กออยเลอร์ครับเด็กเติมน้ำมันครับ ให้ขับมาครับ แต่อาจารย์ปลั๊กได้กระทืบมาครับผม นี่ฮะ กับสี่ประตูตัวท็อปหมู่สอง โอ้นี่สุดยอดเรื่องเห็นเรื่องเห็นครับ ตัวท็อปหมู่สองก็บอกว่างั้น ดูรถเขาครับดูรถส่งน้ำมันของพวกเราครับ ไฮโซขนาดไหนครับเนี่ยดีแม็กครับ เนี่ยคือรถ ส่งน้ำมันของพวกเรา พวกเราเป็นนักขุดไฮโซครับผมดูแต่รถส่งน้ำมันก็รู้ครับ เร็วแรงทะลุนรกครับ นี่ฮะ ดูแม็กเขาครับผม แม็กสวยครับ ไม่สมกับมาขับใต้ท้องไร่ท้องนาเลยครับผม เมื่อวานก็ไปได้เคลื่อนย้ายรถด้วยกันครับ หัวใจจะวายครับผม กับการเคลื่อนย้าย เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี อี สองหนึ่งห้า ซี ครับ หัวใจตกที่ตาตุ่มครับวิ่งลุ้นมาด้วยกันจน เจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับตัวนี้ เป็นตัวที่ลดเรื่องของออปชั่นการตัวดูดน้ำมันครับ เพราะว่า ตัวที่เป็นตัวท็อปจะมีตัวดูดน้ำมันอัตโนมัติครับตัวนี้ ดูดเองครับ สีสันสวยงามครับถังน้ำมันบรรจุน้ำมันของพวกเราครับแกลลอนสีสันสวยงามครับสีเขียว คันนี้กินอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาท ต่อวันครับผม ลักๆมงรับลูกอยู่ช่วยวัวให้งบอยู่เดียววัวปลายให้ปลายปลายไปทันพระพระใช้ระเพียวปลายน่ะ เชื่อมปลายปลายป้อมมาคือเป็นช่วยผัวเนี่ย ปลายต้องหัวด่าละ ตามลูกกันเลยปลายแก๊สคนเดียวแต่มือไปได้ที่ว่าทำผิดอ่ะ ไอ้พวกดูมือได้จีไหน ไปเห็นอยู่ในโกดังอันหนึ่งน่ะ แผ่นเล็กๆนะที่ว่าเขาไอ้ทำมาผิดอ่ะ เอารุ่นนั้นแหละหกสิบคูณร้อยยี่ ไปทำใหม่ก็ได้เอาทำห้าตัวน่ะ ทำสี่ตัวตัวเก่าตัวหนึ่ง จะได้ทำไปเป็นคนใช้ให้เอ้ยพระใช้เสร็จ บางครั้งก็มีเสียงภาษาสวยไปด้วยครับเนาะพอดีคุยกับน้องก็จะใช้ภาษาไทยก็อายมันครับคนสวยด้วยกัน ซับเสียงภาษาสวยครับ เลยอยากมานำเสนอเรื่องของรถ ขนน้ำมันพวกเราครับเนี่ย คันนี้ครับ เมาตลอดเวลาครับตัวท็อปหมู่สองครับ หัวหน้าแก๊งครับเนี่ย กับทีมงานสุรขุดโคกน้องนาครับ เพิ่งได้มาเติมเชื้อเพลิงครับผม ไม่มีว่าคันไหนกินน้ำมันมากกินน้ำมันน้อยครับรถกินน้ำมันครับกินลาบกินก้อยไม่ได้ครับ การทำงานก็ต้องขับเคลื่อนด้วยน้ำมันครับผมเนาะ ของพวกเราเลยขับเองเติมเองครับไม่มีเด็กช่วยครับ ขับรถเป็นต้องเติมเองเป็นครับผม พัฒนาจากเด็กเติมน้ำมันนะครับมาเป็นโชเฟอร์ขับรถครับเนาะ ตูดถลอกปอกเปิกหมดครับ โอ้พวกเราทำงานในที่แคบครับ ไม่เป็นไรครับแค่ตูดถลอกครับทาสีก็สวยแล้วครับผม ขอให้งานออกมาดีที่สุดครับ รถยังสวยเหมือนเดิมครับ พวกเราก็ไม่ได้ถ่ายเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม มาหลายวันครับวันนี้ก็เอาให้เต็มที่หน่อยครับเนาะถ่ายทุกขั้นตอนครับ ขั้นตอนตั้งแต่ลุงน้องจะกินข้าวครับผมแล้ว <laughs> แล้วก็นี่ฮะเติมเชื้อเพลิงของพวกเราครับรถเติมเชื้อเพลิงเราก็มี นี่ฮะ โดยอาจารย์ปลั๊กสายโหดครับโทรกริ้งบอกว่าให้มาด่วนนี่คือกระทืบมาเลยครับผมเนาะ ขนาดล้อแม็กสวยๆอย่างเงี้ยไม่เหลือครับเหยียบครับเหยียบครับ ไม่มีคำว่าหลุมสำหรับเจ้าปลั๊กครับ เมื่อวานขับรถเทรลเลอร์ผมยังต้องคุมครับผมไม่ไว้ใจครับผมเนาะ เหยียบเหลือเกิน รถเรายี่สิบเอ็ดตันมันขับเหมือนกับบรรทุกสิบตันห้าตันนึกว่าขับขนเจ้าคูโบต้าหรือเปล่าไม่รู้ครับ ก็เลยต้อง ควบคุมตลอดเวลาครับผม ช่วงนี้น่าจะไม่ค่อยบวมเท่าไหร่ครับหน้าก็จะปกติขึ้นเรื่อยๆครับ ช่วงนั้นอยู่โรงงานครับบวมตลอดเวลา ช่วงนี้เพื่อนเริ่มหายแล้วครับ ตั้งแต่มีโควิดมาก็หน้าก็เริ่มเข้าสู่สภาพเดิมครับ <laughs> แต่หัวเริ่มล้านครับ นี่ฮะ ช่างใหญ่ของเราครับ ทำได้ทุกอย่างครับผม เป็นไม่เป็นกูทำไว้ก่อนเลยครับมั่วซั่วครับถอดอย่างเดียวครับผมเนี่ยอย่างที่โรงงานอย่างที่เห็นเห็นนะครับ ถอดอะไรอะไรครับ พวกเราก็อย่าซีเรียสครับเนาะให้เห็นภาพหลายๆอย่างในการทำงานของทีมงานของพวกเราเนาะ เพื่อ เอฟ ซี ท่านใดฮะอยากเจอให้ฮะ เห็นภาพอาจารย์ปักหล่อๆครับในรูปหล่อครับผม เมียสองลูกสามครับโอ้ไม่ใช่ครับลูกสองครับลูกสองคนนี้ฮะ ยืนหยัดอยู่กับเรามาครับผมเนาะ ให้มาเอาประสบการณ์กับชีวิตครับผมประสบการณ์ชีวิตกับการทำงานโคกโรงนาครับปีหน้านี่หรือปีสองปีก็ จะให้ซื้อแมคโครขับเองนะครับ ถ้าชอบขับก็ให้ขับเองนะครับผม นี่ฮะน้ำมัน สี่พัน บาทได้เติมนานเหลือเกินครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมกับเจ้าเจเรซิ่งแล้วก็ปลั๊กสายโหดครับกับการเติมน้ำมันครับ นี่ฮะ อยู่ต่อหน้าแกค่อยยิ้มแล้วครับผม พอได้นั่งตั้งวงแค่นั้นแหละครับยิ้มใส่กันไม่หุบครับผม ช่วงนี้กระท่อมกระท่อมครับ ปลดล็อกกันหมดครับน้องๆไม่รู้ว่าใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ฮะ พวกเรามีน้ำฟรีครับตุนไว้เพียบครับ มันล้างมือด้วยน้ำสะอาดครับ น้ำราคาแพงครับคิดดูครับ ทีมงานของพวกเราครับผม โอเคมึงจีวะใครจำให้เด้อไปกินน้อยไปตอนบ่ายเราจะทำไปดวง อาเจเดี๋ยวพี่กลับบ้านก่อนบายบายเดี๋ยวพี่มาอีก เรียบร้อยแล้วครับกับเจเรซิ่ง ปลั๊กสายโหดครับ กับภารกิจเติมน้ำมันครับเติมน้ำมันด่วนเขาเรียกว่าเติมน้ำมันด่วนครับ นี่ฮะ นี่ให้ดูรถ เติมน้ำมันของเราครับเร็วแรงขนาดไหนฮะ สุรัตน์ค้าข้าวครับผมคันนี้ โอ้โห ถูกใจเขาเหลือเกินครับทะบงทะเบียนหายหมดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราด้วยครับเนาะกับการเริ่มงานวัน แรกของการทำงานครับผม กับ อุปสรรคที่ เจอพายุฝนกระหน่ำมาหลายๆวันครับ วันนี้เพิ่งได้ทาทำงานครับ กับเจเรซิ่งครับ น่าจะต้องเอาต้นไม้ออกกันเพราะว่าเจ้าของบอยบอกว่าอยากให้เอาต้นนี้ออก เป็นไม้จิ้มฟันครับอ่ามาดูว่าเจ้าเจจะทำยังไง ให้ดูความเร็วเออความแรงของ โอ้โห โอ้ย เรียบร้อยครับ นิ่มๆครับ นิ่มๆเนิบๆครับ ไม้แค่นี้แคะขี้ฟันไม่ได้แล้วครับผมมันอ่อนไปครับสำหรับ นะฮะ อ่า ตัดรากออกกันครับผมนี่ฮะ ท่านบอกว่าเอาไปทำเป็นไม้แคะขี้ฟันได้ครับ ยินดีครับผมขอบคุณมากๆครับ วิธีการหักไม้ก็ขึ้นไปเหยียบเลยครับเนี่ย ขึ้นไปเหยียบโป๊ะครับ ใช้น้ำหนักยี่สิบเอ็ดตันครับขึ้นเหยียบรถครับขึ้นเหยียบไม้อะแล้วก็ใช้ปุ้งกีดึงขึ้นมาหักโป๊ะครับ โอ้ นี่ฮะ เทคนิคของเขาครับผมเนาะ ไม่รู้ว่าเทคนิคใครเทคนิคมันครับแต่เทคนิคของอาจารย์เจตก็เป็นแบบนี้ครับเท่าที่เห็นมาครับเนาะ โอ้ย หมดครับ อ่า ต้องถือไปแล้วครับทีนี้ได้ไม้แล้วครับได้ไม้แค่ขี้ฟันแล้วครับ ลุยครับผม กับเจเรซซิ่งครับ ให้กำลังใจน้องด้วยครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ครับคอมเมนต์มาได้ครับผมเนาะ กับยูทูบของเราครับเนาะ สายฮาสายบันเทิงครับผมเนาะ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ